คุณบิวคะ ฉันว่าคุณบิวสวยมากแล้วค่ะ คุณบิวรีบไปที่งานดีกว่านะคะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะรอนานค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเจ้าบ่าวจะรักมากกว่าเดิม หรือว่าถีบหัวส่ง
ฮัลโหลเพื่อนรัก
แก นี่แกไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำไม ฉันเนี่ยสวยจนแกตะลึงเลยใช่ปะล่ะ
สวยยังกับผีอะไรล่ะ โอ๊ย อกอีแป้นจะแตก
เอ้า ทำไมอ่ะ ก็ชุดเนี้ยเราไปเลือกด้วยกัน แกยังบอกอยู่เลยว่าฉันเนี่ยใส่สวยมาก
ตอนนั้นมันสวย แต่ตอนนี้ไม่สวยแล้วไง แกแต่งตัวเสร็จเนี่ย แกไม่ได้เช็คกระจกก่อนเลยหรือยังไง อ่ะ ส่องดูซะ แบบนี้มันเรียกว่าสวยไหม
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่แกไม่ได้ตั้งใจจะแต่งแบบนี้ใช่ไหม
ใครมันจะบ้าเอาสีมาพ่นใส่ตัวเองแบบนี้อะแก ลูกฉันจะทำยังไงดีอะ แกช่วยฉันคิดหน่อยดิ งานแต่งฉันวันนี้จะล่มไม่ได้นะแก ฉันอยากแต่งงานนะฉันอยากแต่งงานนะแก
เออ หยุดแหกปากก่อนนะแก ตอนนี้ฉันต้องใช้สมอง มันก็ใกล้ถึงเวลางานแล้วด้วยเนี่ย ยังไงก็ต้องหาชุดสีขาวให้แกให้ได้อะแต่แกรีบไปรอในห้องแต่งตัวก่อนเลย เดี๋ยวฉันรีบตามแกไป
แกอย่าทิ้งฉันนะ
ฉันไม่ทิ้งแกหรอก เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะ โอ๊ย ตายแล้ว เหลือเวลาอีก5 นาทีเนี่ย แล้วจะเอาชุดที่ไหนให้เพื่อนเปลี่ยนเนี่ย โอ๊ย ก้ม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  แม่เจ้า อี โสโครก แย่ เหม็น เอาวะ ดีกว่ามีชุดใส่
แกเก่งมากเลยอ่ะ ไหนดูสิ
แต่มันมีกลิ่นหน่อยนะแก
ไม่เป็นไร เฮ้ย มันขาดอ่ะ
เออ เอานะ ชุดขาดนิดเดียว แต่ก็ดีกว่าใส่ชุดเปื้อนออกไปรับแขกนะแก
ก็จริงอ่ะ
แกรีบเปลี่ยนชุดเลยนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปรอข้างนอกนะแก รีบๆเลยนะแก เร็วๆนะแก
เออ รู้แล้วนะ
เฮ้ย หน้าคุณ
ตายนางบิว ทำไมแกไม่ล้างหน้าล่ะ
บิว นี่มาอะไรกันเนี่ย คุณใส่ชุดอะไรของคุณ นี่คุณอยากแต่งงานกับผมจริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมคุณทำกับผมแบบนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณเบ คือบิวโดนแกล้งอะค่ะ ใครก็ไม่รู้ เปลี่ยนขวดน้ำหอมเป็นขวดสีค่ะ โอ๊ย ทำไมยีบิวมันเป็นคนขี้ลืมอย่างนี้เนี่ย นี่มันไม่ใช่น้ำหอมนี่ เฮ้ย นี่ใครแกล้งยายบิวเนี่ย
อ๋อ ฉันนึกออกแล้วค่ะ ต้องเป็นช่างแต่งหน้าคนนั้นแน่ๆเลยอะ ใช่ค่ะ มันนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ ฉันเอง แล้วชุดแต่งงานที่คุณใส่อยู่เนี่ย มันก็เป็นชุดแต่งงานของฉัน จำได้ไหมคะเบ
เบ นี่คุณรู้จักมันเหรอ
เบเขารู้จักฉันดีเลยล่ะค่ะ เพราะเขาเนี่ยคือแฟนเก่าของฉัน
ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ ทำไมคุณต้องทำลายชุดของฉัน แล้วเอาชุดขาดๆของเธอมาให้ฉันใส่ด้วยเนี่ย
ก็เพราะว่าชุดขาดขาดที่คุณใส่อยู่เนี่ย มันมีที่มายังไงล่ะคะ โอ๊ยเบ ฉันเจ็บนะทำไมคุณไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในงานแต่งอ่ะนี่มันงานแต่งของเราสองคนนะ
ไม่ใช่ งานแต่งเนี่ยมันเป็นของผมคนเดียวไม่ใช่คุณ
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่าผมจะแต่งงานจริงๆไงแต่เจ้าสาวเนี่ยมันต้องไม่ใช่คุณ
ไม่นะเบคุณก็ต้องแต่งงานกับฉันสิฉันเป็นแฟนคุณนะเบ
เมื่อก่อนเคยเป็นแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าผมจะแต่งงานกับบิวไงคนที่รวยกว่าคุณเป็นร้อยเท่า
สารเลว ฉันจะบอกผู้หญิงคนนั้นว่าแกน่ะมันสารเลวแค่ไหน
เดี๋ยว
โอ๊ยเบ โอ๊ย
<laughs> สภาพอย่างนี้เนี่ยนะ อย่าหวังไปเจอใครเลย กลับบ้านไปซะ
เบ เบ
ที่ผู้หญิงคนนี้พูดเรื่องจริงใช่ไหมคะ ที่คุณทิ้งแฟนเก่าของคุณมาแต่งงานกับฉันอะเพราะว่าฉันรวยกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะบิวจริงๆแล้วที่ผมแต่งงานกับคุณเพราะว่าผมรักคุณต่างหาก
ถ้าฉันยกเงินและสมบัติของฉันทั้งหมดให้สาธารณกุศลคุณจะยังแต่งงานกับฉันอยู่ไหม
บิวนี่คุณโง่หรือเปล่าเนี่ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
พอฉันไม่มีเงินเนี่ยคุณก็ด่าว่าฉันโง่สินะ คุณฟังฉันให้ดีๆนะ ผู้ชายแบบคุณอะ ฉันไม่เอา ยกเลิกงานแต่งวันนี้ทั้งหมดซะ
ไม่เอานะบิวอย่าทำอย่างนั้นเลยบิวก็รู้ผมรักคุณนะนะบิวนะผมรักคุณน่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยแฉเรื่องของผู้ชายคนนี้ก่อนที่ฉันจะหลวมตัวไปมากกว่านี้
บิวจ๋า
ยังไม่เห็นใช่ไหม หยุดซะเออเอามือชั่วช้ามาแตะตัวเพื่อนของกู
มานี่ก่อนเนี่ย จะไปไหนกันล่ะเพื่อน
คิดจะเป็นหนูตกถังข้าวสารอย่างนั้นเหรอ เสียใจด้วยนะอ๋อ แล้วก็จำใส่กระโหลกของแกไว้ด้วยว่าอย่าทำให้ผู้หญิงเจ็บเพราะผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยไม่ยอมเจ็บคนเดียวแน่นอนจำไว้
ไอ้บ้าเอ้ยกลับมาก่อนแล้วเว้ย หมดกันเลยวะอย่างเงี้ย